เอาดีๆ แอบไม่ชอบหน้าไอ้หมอนี่เลยว่ะ แล้วทีมเราก็เลยบอกว่า เฮ้ย เลือกโบดีเลือกโบไง นั่นแหละค่ะ โบหน้าม่วงมาเลย แต่ว่าเอ๊ะ ทีมนู้นมันจะ mage อะไรตะพึดตะพือวะนะ เอาละเข้าสู่เทศกาลฝากความหวังไว้กับซินดี้ ก็เอาตัวนี้ไปเลยจ้า พี่บอด jungle อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้เก้าเก้าเก้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมา solo Triple Crown นะคะ ถ้าชนะก็ Triple Crown จบ อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย เอาทาจิมาป่าทำไมฟราอ๋อ เรื่องของผม แต่เหมือนว่าแถวสุขุมวิทเขาดูจะมีเรื่องกันแล้วล่ะค่ะคุณกิติ แล้วก็นี่เลยโบหน้าม่วงเก็บ first มาก่อนแบบมั่นใจ แต่ว่าไม่ทันไรโบหน้าม่วงของเราก็ล้มหายตายจากไปก่อนซะละใส่ซินดี้มันก็เพิ่งมาไงไหนมีอะไรให้เล่นบ้างจ้าอุ้ยน้องกาลีกาพรื้มาให้พี่ถูถ่ายเก็บ stack ก่อนได้ไหมจ้าโหหนีไปนู่นละ แต่ตอนนี้ก็เก็บเต้าอ้วนน้ำอัดลมมาได้ก่อนไง ฝากเอาไว้ก่อนนะครับคนสวย แล้วเวลาสองนาทีก็ถึงเวลาชุมนุมลูกเสือ วันทยาวุฒิลูกเสือซินดี้มารายงานตัวแล้วครับ แต่เหมือนครูฝึกที่มีนามว่าแกรกเหมือนจะรีบวิ่งหนีไปคลี่งั้นมังกรตัวเนี้ยผมขอแล้วกันนะครับ และเอนโซก็มีความพยายามอยากจะฉุดกระชากลากถูนายพรานเป็นอย่างมาก แต่เหมือนว่ามันน่าจะมากไปหน่อย ก็เชิญโดนส่งตัวไปปลอยเปรตเลยสิคะ โอ้โห แล้วรับฝนหลวงเต็มๆอ่ะ เอาเป็นว่าจะยอมถอยมาก่อนก็ได้ สวัสดีครับพี่เอนโซ สนใจเกี่ยวผมบ้างไหมครับ แต่เหมือนว่าพี่เอนโซจะไม่สนใจ ตั้งหน้าตั้งตาจะเอาบับบูให้ได้ แต่ขอโทษทีนะคะบับบูเขาเลือกผม แต่เหมือนว่าตอนนี้ผมกำลังจะโดนล้อมละ แล้วแกก็เข้ามาโชว์เซียนดูดสามไง แต่ว่ากบของเรากดล้างถึงแม้ว่าจะล้างช้าไปหน่อยนิดนึง เกือบโดนทำต้มอึ่งนะจุดนี้ แต่ว่าพี่แร็กกุ๊กตัวดีเนี่ยเอาไปก่อนเลยหนึ่งโต๊ะตามมาต่อด้วยพี่เอนโซปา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 กระเป๋าตานี้มันมีเขา มันมีเขาโครงว่าจะชนะ และตามเวลานัดหมายบูเกิดแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เจอกันอีกแล้วนะคะพี่เอนโซแหมพานีพร้อมกันเลยนะ ใจตรงกันซะด้วย และเหลืออยู่ทิศเดียวแบบนี้ ขอบคุณสำหรับ stack นะคะพี่ ผมจะฟันแล้วนะ ได้เวลา go shoot และ ulti การันตีต่ออีกหนึ่งที่ โบราณว่าไว้ว่าเดินตามกบตัวใหญ่หมาไม่กัด แต่ว่าไอ้แรดมันกัดซินดี้โอ้ยนางตัวดีเดี๋ยวจะปล่อยให้รอดไปก่อนละกัน จากนั้นทาจิ jungle ของซินดี้ที่เลือกตัวมาแบบว่าปล่อยใจ joy ๆ feel cheat day ไม่กิน clean ก็ฝ่าดงตีนเอาชีวิตพี่เอนโซมาได้ ถึงแม้ว่าเกมจะนำอยู่ สิบสี่ต่อสาม แต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจ คุณก็รู้ว่าที่นี่ที่ไหนใช่ค่ะ Arena of Game พลิกแต่คราวนี้มาป่วน buff ฟ้าพี่เอนโซไม่ทันว่ะ แล้วเจ้าตัวก็มากระชากคอเสื้อซินดี้นะ กลัวกลัวกลัวซินดี้กลัว แต่ขอโทษทีช่วงนี้ตัวหนักไปหน่อย ก็เลยยกไม่ขึ้นละสิ และทีมซินดี้ก็เข้าไปตะลุมบอลทีมตรงข้ามกันอยู่ตรงป่าแดง โดยมีลิเลียหมดแรงล้มลงไปก่อน ส่วนกบก็จะฟิกเข้าไปรวบแต่ว่ารวบทิปแต่เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะติด slow จากใครบางคน ก็เลยต้องมีคนลงไปนอนคุยกับร่างม่วงๆก่อนนั่นก็คือไวโอเลตจากนั้นแรสคนที่พยายามจะแบกความหวังของคนทั้งหมู่บ้าน ก็เข้าไปต่อยหลังมาจ้าได้สำเร็จแต่ว่าเสร็จซินดี้ไปด้วยอีกคน แล้วเอนโซคนดื้อด้านก็พยายามจะเกี่ยวซินดี้ไม่พัก เออ carry mage มีไม่ไปล้วงมาล้วงทาจิคือ จากนั้นทีมเราก็ได้เวลาดาน่าเข้าสู่บ้านของเขากันละ แล้วแก๊กที่พยายามเอาตัวตุ้มเตี้ยมมาขวางแต่ซินดี้ก็สไลด์หลบหลังมาได้ แล้วก็ปาดตัวหลังหายวะไปกับตา โอ้ no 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 แบบนี้ไม่ดีนะคะ ขออนุญาตถอยออกมาก่อน จากนั้นเอลสูก็ตัดพ้อชีวิตบอกว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกมั้งผมอะทำสิคะทำมากๆเลยที่เป็นอยู่เนี้ยทำทีมให้มันครบห้าคนนะคะ <laughs> ว้า อ่ะแล้วเล่นคำขับสเก็ตดาวนะ ตอนนี้ทุกคนเล่นดีกันเวอร์ๆดูดิยี่สิบเจ็ดต่อห้าโคตรจะบ้า สาบานว่ากดโซโล่มานะอันเนี้ย เย่แล้วในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบ easy game easy life อ่ะจบไปแล้วกับเกมแรกนะคะสำหรับ week ที่ สาม ชิงถ้วย Triple Crown เกมแรกชิลไหม ชิลนะ แต่ว่าเกมถัดไปเนี่ยแหละแอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าตึงจัดเหมือนว่าเราใช้แต้มบุญไปหมดแล้วนะคะณจุดนี้ แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาขายของก่อนแป๊บนึงอ่ะเหมือนเดิมโอโจด้วย ถ้าทุกคนอยากมี skin สวยๆเฟี้ยวๆไว้กดในหมวดถ้วยก็เติมเกมกับ Richman Shop Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
เชียร์เอาแล้วทีมเรามีโบบาลอนหมดทุกคน
แต่ว่าฝั่งนู้นมันก็ได้ตัวโกงไปเหมือนกันนั่นก็คือน้องแวนฟันหล่อและชิบหายแล้วเพราะทีมเราแบนป่าไปถึงสองตัวมีหนำซ้ำฝั่งนู้นก็แบนป่าไปถึงสี่ตัวอ๋อแล้วจะเล่นป่าเป็นตัวอะไรดีวะตาเนี้ยเอาจริงคิดอะไรไม่ออกแล้วเอาไปเลยค่ะเรียวมา jungle ไม่มีอะไรมากค่ะแค่ช่วงนี้ in love กับเรียวมาแค่นั้นจบไปแล้วอุเคียวทาจิบานะฉันเลือกนายแต่แอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าตานี้เซลมากแบบว่าถ้วยจะแตกอะทุกคนคือเปิดมาต้นเกมไม่มีอะไรมากเว้ยแค่ใช้จังหวะที่ทุกคนกำลังชุลมุนชุลกีอยู่นั้นแอบเข้าไปแจบ buff แดงแล้วเพื่อนๆเราที่อยู่กลางสี่แยกก็พยายามเต้นอาโกโก้ยั่วเพศกันอยู่เรียกร้องความสนใจไม่ให้มีใครมากวนการเวทของซินดี้แล้วช็อตนี้แหละพวกเราจะล้อมหน้าล้อมหลังเวเรสมีเห่าได้ค่ะว่าช่วงนี้คันหัวงั้นพี่ก็ขอหัวกะโหลกสวยๆนี้หน่อยละกันจากนั้นซินดี้ก็พยายามจะมาลักเล็กขโมยน้อยแต่ก็มีพี่แวนที่ทำตัวเป็นหมาห่วงก้างพยายามจะมาขัดขวางแต่ว่าพี่มีพนิดนะครับแต่เหมือนว่าเจ้าที่แรงอ้าวชอบแย่งซีนว้าวและดงโคตรพ่อโคตรแม่ซีซีอันนั้นมันเป็นของใครกันนะถ้าแกรอดไปได้นะก็โคตรจะอภินิหารขวานฟ้าหน้าดำละแต่เหมือนว่าเซนเนเทียจะเล่นอยู่โซนบนอยู่พักใหญ่ถ้าไม่คิดจะไปไหนเดี๋ยวซินดี้มาหาถึงที่ติด stun กดแลกเลือดไม่ได้ละสิ <laughs> จากนั้นซินดี้ก็เคลื่อนไหวอย่างช้าๆไม่ใช่เลยหรอกเดี๋ยวสับสน skill หนึ่งเดี๋ยวกลิ้งผิดกลิ้งถูกช็อตนี้มันจะมีคนขำเอาแล้วจะหนีไปไหนเล่าน้องเวเรสคนสวยแล้วยายแวนเนี่ยจะเล่นจุ่ม timing มากเวอร์จั่ว skill กันระเบิดระเบ้อไม่คิดจะพักเหนื่อยกันบ้างหรือไงอ่ะแต่ช็อตชอสละอิบชิหอไอหายมันก็มาเยือนซินดี้เมื่อเมื่อพี่โบของเราบางเป็นผ้าอนามัยโซฟีและเซนเนเทียมันก็เลยหันมาแลกเลือดกับซินดี้นี่ไงโอ้โหแย่แย่แย่ช็อตนี้ดูแย่ชะมัดรับไม่ได้จากนั้นบรรยากาศของทีมเราก็เข้าสู่โหมดกุ๊กกูเมื่อทีมของซินดี้จู่ๆก็ล้มกันไปทีละคนสองคนแบบว่าหมอปลาต้องเข้าเร็วนะคะจังหวะนี้
อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็เป็นได้
แล้วใครมันจะไปกันไหวอ่ะโอ้ยไม่กันหรอกค่ะแต่จากนั้นทีมเราก็ยังไม่ถอดใจเหมือนกับเพลงของเนโกจัมที่ร้องว่าฉันไม่ถอดหรอกฉันไม่ถอดหรอกฉันไม่ถอดหรอกอ้าวและแม่สาวเวเรสเนี่ยจะร่อนไปถึงสวรรค์เลยไหมจ๊ะแต่เกมนี้ทำให้ซินดี้เกือบเป็นไบโพล่าเมื่อสภาพเกมของทีมเราเริ่มจะกลับมาเริ่มจะมีรอยยิ้มมีความหวังมีความฝันที่ไม่กล้าฝันเฮ้ยเอาดีถ้าชนะนี่ได้ถ้วย Triple Crown เลยนะเว้ย friend จะหันมาแลกเลือดอย่างนั้นเหรอ ระยะมันยังห่างกันเกินไป แต่ว่าช็อตนี้แหละทุกคนที่จะทำให้ซินดี้เนี่ยเป็นไบโพล่าของแท้นั่นก็คือว่าเรากำลังตีไอ้ไส้เดือนสีม่วงนี้กันอยู่ใช่ไหมแล้วเฟนๆเราเนี่ยก็ไปโซนข้างหลังให้ แต่ว่าก็ล้มกันละเนระนาดแต่ซินดี้ไม่มี skill แล้วอะขออนุญาตออกมาก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ได้แต่ยืนอึ้งเพื่อนเราเนี่ยล้มกันไปหมดละ
ช่างเป็นสิบเหตุการณ์ภาพสยองขวัญที่สุดในเกม อาร์ โอ วี ซีนี้มันก็ต้องมีติดอันดับกันบ้างแล้ววะ แต่ว่าเราก็ต้องทำใจดีสู้เสือเอาไว้ก่อนอ่ะ เออวิ่งเข้าบ้านไปก่อนแล้วก็ได้แต่ดูฝั่งตรงข้ามกัดกินป้อมเราไปอย่างช้าๆ แต่ว่าซีเนี้ยฝั่งตรงข้ามพยายามจะมาเต้นแรงเต้นการแล้วดูท่าว่าจะประมาทไปหน่อยก็เลยโดนแทงเข้าเอวซ้ายเต็มๆ และทีมของพวกเราก็เลยจับมือสามัคคีชุมนุมโค่นล้มฝั่งตรงข้ามไม่ได้ถึงสามตัวแลกกับชีวิตของโบบาลอนจีนแดง ไม่นานทีมของพวกเราก็แหกขบวนขันหมากมาสู่ขอพี่โอเมนกันถึงหน้าบ้านละโอ้ยโอ้ย อะไรไปล่ะ แล้วเหลือแค่พี่แวนตัวเดียวว่ะ เฮ้ยพวกเรามีตั้งสี่คนน่ะจะไปกลัวอะไร แล้วยาซีซีเข้าเต็มหน้า แวนก็คงจะเจ็บใจอ่ะแบบว่าจะชนะแล้วเชียว เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบไบโพล่า อะเกือบไปแล้วนะคะสำหรับตานี้แอบจะมีจุ้มๆจ่อมๆกันบ้าง มีซีนหวาดเสียวให้คนดูได้รับชมกันบ้างเอออันในตอนนี้เหลือแค่ตาสุดท้ายแล้วนะ ถ้าชนะเนี่ยได้ถ้วย Triple Crown แล้วค่ะทุกคน เอามาเลยกันต่อเลยที่ตาสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ตานี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครหยุดซินดี้ได้ ก็ไปเลยค่ะ jungle ที่เก่งที่สุดคีรวยหัวค่ะ แล้วแบบว่าทีมเราอะเอา mage เป็นรอเรียลมาไงฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เลยอัญเชิญแม่แดนอริสเตอร์เอวิเดย์มาเลยนะคะ แบบว่ามาจับห้ามรำจบช่องเนี้ยมันชอบแต่มาที่นาทีที่สองอยู่แล้วไงอ่ะก็ขอเกมไวเลยละกันก็วิ่งเล่นในหินแบบสบายใจไม่มีใครแตะเนื้อต้องตัวได้ แล้วเห็นเลี้ยวมาเลือดครึ่งหลอดพอดีก็เลยเข้าไปหยุ่มกีเข้าให้ได้มา first blood แบบสวยงาม แต่เหมือนว่าพี่อาชีวะตาน้ำข้าวจะโดนไล่ใครสะบักสะบอมแต่ฮายาที่ดูเหมือนจะเหลิงเกินไป ก็ต้องวิ่งถอยไปอย่างไวเมื่อเจอหน้าซินดี้แล้วจะหนีไปไหนล่ะอุตส่าห์แว้นมาตั้งแต่ปัตตานีถ้ามาถึงเชียงใหม่แล้วไม่ได้คิวเนี่ยขอญาตกรรมมากแล้วเร็วมาเอาไงจะยังไงจะแล้วมาจะมาจิ้มฉันหรา which one is real me แล้วพี่อาชีวะตาน้ำข้าวก็วิ่งเข้าไปหาเรื่องพี่เลียวมาทำให้ซินดี้มีจังหวะโดดหยุมหัวได้ ก็เลยปิดคิวพี่เรียวหมามาได้แบบสวยงาม แต่ว่าเอ๊ะเอ๊ะฉันได้กลิ่นว่าจะมีใครเอาดาบมาปักหลังชนะ เออแล้วแบบว่าคู่หูอ้วนผอมจอมซนน่ะโน่นน่ะแวกับแกรกก็บุกทะลวงไปถึงหน้าบ้านแหละเขาละ บอกตรงๆนะตาเนี้ยซินดี้ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเลยอะดูดิคือเหมือนเขาเล่นกันอยู่สองคนเนี่ยแกก็ดูดแวนก็จั่วจนหัวอะไรจะหลุดแล้วมั้งคะแนนนำจัดอะสิบหกต่อสี่รู้สึกว่าแบบเหมือนถ้วยฟรีอะทุกคนเกมนี้ไม่ค่อยได้พากอะไรเลยอะคือเกมมันจบไวจริงๆนะเนี่ยเก้านาทีอะแล้วแบบเป็นเก้านาทีที่ดูสกอร์ซินดี้ที่สามศูนย์สองอะคือให้ทำอะไรแบบไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ถ้ามันจะ easy ขนาดนี้นะแอบเสียวๆอาทิตย์หน้าแล้วละค่ะ อาทิตย์หน้าแกนสแลมด้วยอะจะพลาดอีกไหมเนาะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมใน week นี้เนี่ยค่อนข้างจะ easy game easy life นะคะแต่ว่าแอบมีเสียวๆอยู่ในตาที่สองก็มาลุ้นในอาทิตย์สุดท้ายแล้วกันนะคะว่าซินดี้จะได้ถ้วย Grand Slam ไปหรือไม่เจอเกมที่ตึงเปียเมี่ยงปลาไหมหรือว่าจะ
ไม่
easy game easy life เหมือนคลิปนี้สำหรับใครดูมาถึงจุดนี้แล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจให้กับซินดี้ใครที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายปิ๊วอ๋อแล้วก็ช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์นะคะทุกคนไปเล่นน้ำยังไงก็ดูแลตัวเองนะคะเดินทางปลอดภัยซินดี้ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะนอนเล่นอยู่บ้านเนี่ยแหละเออแล้วก็ตัดคลิปให้ทุกคนได้รับดูรับชมกันที่ขยันขนาดนี้เป็นของคุณนะฮูฮาฮูฮาฮาโอ้ยขยันกี่โมงกลัวว่าเพื่อนๆสายอยู่บ้านเหมือนซินดี้จะไม่มีอะไรให้ดูกันในช่วงวันหยุดยาวไงน่ารักไหมน่ารักเพราะฉะนั้นอย่าลืมช่วยกันนะคะสนับสนุนช่องซินดี้ให้กันด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย
อ่ะ ส ส่วน คน ก็ แง